You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit
ครับสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมGruBo Channel อีกเช่นเคยครับลงวันนี้ก็มาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Dynasty Heroes กันอีกตามเคยเลยนะครับทุกคนก็วันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 450 กันอีกเช่นเคยนะทุกคนก็วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับตัวทองเย้วันนี้ก็เป็นตัวทองนะฮะสำหรับก๊กของจ๊กก๊กเนาะทุกคนก็วันนี้เราจะมาทำตัวทองของจ๊กก๊กกันนะฮะ วันนี้เราก็ไปยืมของน้องมิ้นมานะครับ ชื่อตัวละครว่าหนูมิ้น VIP 10เนาะทุกคนก็ต้องขอขอบคุณน้องมิ้นนะฮะที่ให้ยืมตัวละครมารีวิวในวันนี้เนาะทุกคนแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่กอล์ฟด้วยนะครับที่เป็น
A few moments later.
คนประสานเรื่องการยืมตัวละครเนาะทุกคนผมก็ไปรบกวนพี่ก๊อฟนะว่า <laughs> พี่ก๊อฟผมอยากรีวิวตัวทีมจ๊กก๊กอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็รบกวนหน่อยนะครับยืมน้องมิ้นให้หน่อยอะไรอย่างงี้ก็ไปกวนพี่ก๊อฟนะฮะพี่ก๊อฟก็แบบเฮ้ยไอ้นี่เนี่ยไม่ผมล้อเล่นพี่ก๊อฟไม่ได้ด่าหรอกพี่ก๊อฟก็แบบเต็มที่เลยน้องกันเองสบายๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ก๊อฟด้วยนะฮะที่ สละเวลาไปยืมรหัสน้องไมมิ้นมาให้ผมเนาะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะเนาะทุกคนตอนนี้ก็ 1,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าหากใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับหรือเพิ่งแบบแวะเข้ามาผ่านมาเห็นนะฮะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราได้นะครับก็เพื่อที่จะไม่ได้พลาดสาระดีๆเนาะเพราะว่าบางคลิปนะครับผมก็อาจจะทำแบบเฮฮาบ้าๆบอๆไปนะครับแต่บางคลิปผมก็มีสาระเนาะทุกคนก็ถ้าหากใครที่ไม่อยากพลาดสาระดีๆก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้เด้งขึ้นฟีดเนาะก็สำหรับใครที่กดให้ผมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ต้องขอบอกก่อนนะครับวันนี้ผมอาจจะแบบพูดไม่ได้แบบไม่ได้รั่นไม่ได้เร็วรวดเร็วอะไรอย่างนี้เนาะแบบไม่ได้เหมือนตอนปกตินะฮะแล้วก็เสียงอาจจะแผ่วๆหน่อยนะครับผมเป็นอีกแล้วนะฮะทุกคนทุกครั้งที่อากาศมาแบบเย็นๆหนาวๆแบบนี้ผมก็จะเป็นหวัดตลอดเลยเนาะผมเป็นเหมือนเป็นภูมิแพ้นะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะทุกคนก็ วันนี้นะฮะเราจะมาพูดเรื่องตัวทองกันนะครับเราจะมารีวิวตัวทองเนาะแล้วก็ตัวอะไรควรทำไม่ควรทำนะฮะทุกคนก็ ตัวแรกเลยนะครับก็น่าจะเป็นตัวหลักๆเลยนะฮะที่เห็นกันอยู่ตรงๆเลยเนาะ นี่ สุยจิ้งนะฮะ สุยจิ้งเขาดียังไงนะครับก็ มันเป็นตัวทองที่เป็น the best มากเลยนะสำหรับตัวฝ่ายจ๊กก๊กนะครับเป็นตัว ละครเดียวเลยนะที่ damage สูงมาก ต้องบอกก่อนว่า damage สูงมาก สูงยังไงสูงเพราะว่าเขา มีอันนี้นะฮะนี่ เดี๋ยวไปดูกันนี่กัน นี่นะครับ ตรงนิพพานเนาะทุกคนนี่เห็นไหมนิพพานขั้นแรกนะครับก็คือเป็นตัวขั้นแรกเนาะทุกคนเป็นตัวทองขั้นแรกนะครับก็ damage skill เพิ่มขึ้น 36% เนาะทุกคน เพิ่มขึ้น 36% นี่คือมันเยอะมากเลยนะครับ 2โทสะเบื้องต้นนะครับเพิ่ม3อันนี้ก็ยังดูเฉยๆอยู่นะมันก็ดีอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับแต่ว่าอันที่3เนี่ยไอตัวเคร่งขรึมนะครับของนิพพาน3นะทุกคนเมื่อขุนพลศัตรูถูกสังหารนะครับแล้วซุยจิ้งนะครับเขาจะ skill ออกไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ skill นี้จะไม่ใช้โทสะนะครับทุกคนไม่ใช้โทสะก็คือไม่ได้ปล่อยโทสะออกไปนะเป็น skill ออกไปถ้าฆ่าได้ก็จะปล่อยออกไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไอ้ damage ตัวนี้นะจะออกไปแค่ 48% นะครับสมมุติเรา skill ครั้งแรกไป1ล้านนะครับแล้วเราฆ่าได้เนาะ skill ครั้งต่อไปของเราจะออกไปเองแบบไม่ลดโทสะครับแต่ว่าจะได้ damage แค่ 48% ก็คือ 480,000 นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับเป็น damage ที่ค่อนข้างรุนแรงเลยเนาะ 48% นะฮะ และถ้าเขาเนี่ย up ไปนิพพาน5นะครับเขาจะร่าย skill 1ครั้ง damage เพิ่มเติม 12% เลยนะครับทุกคนเนี่ย เพิ่มเติม skill ก็สามารถซ้อนทับได้นะครับถ้าเป็นนิพพาน5เนาะก็โกงนะครับถ้าทำนิพพาน5ได้ยิ่งโกงไปอีกเนาะทุกคนแล้วก็เนี่ยทักษะแฝงนะครับของนิพพาน6นะฮะ damage skill ที่โจมตีเพิ่มเติมบวก 36% นะครับถือว่าโกงมากนะครับสำหรับตัวทองก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์นะครับถ้าเราไปเจอทีมที่แบบของน้อยกว่าเราอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเราแบบมีของหนาๆหรือว่าเราของเท่ากันแล้วเราเปิดแบบดวงดีๆเปิดคีเปิดอะไรอย่างงี้มาเนาะเราก็สามารถปิดเกมได้เร็วนะครับเพราะว่ามันตีไม่หยุดเลยเนาะไอ้ตัวหนวดปลาหมึกนะฮะก็คลิปทีมแบบทีมจีนนะครับเขาเอามาลงกันอยู่เนาะแบบทีมจีนทีมอะไรเขาก็ชอบใช้กันนะฮะ ต่อไปนะครับดูอาวุธเนาะ พินวารีนะครับเนี่ยศัตรูและเรานะครับทุกครั้งที่ถูกฆ่าเนาะทุกคนก็เอาง่ายๆก็คือถ้าฝ่ายเราถูกฆ่านะครับหรือฝ่ายเขาถูกฆ่า1ตัวนั้นจะเพิ่ม damage 10% ทุกคนแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทับซ้อนได้ไหมนะแต่ว่าเราจะเพิ่ม damage 10% นะครับทุกครั้งที่ฆ่าเป้าหมาย1คนนะครับ ศัตรูและเราเนาะทุกคนไม่ว่าใครฆ่า ก็คือแบบมันจะเพิ่ม 10% นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามัน stack ขึ้นไปไหมมันทับซ้อนไหมนะอันนี้แต่ ดูภาพรวมแล้วก็คือตัวนี้โอเคมากครับถือว่าตอบโจทย์ความโกงความเกรียนนะครับเล่นได้ยาวๆเลยครับเล่นได้ยันแบบ ยันโทรศัพท์ระเบิดยันแบบโลกแตกแบบ เกมไม่ต่อสัญญาหรือว่าแบบเกมระเบิดบริษัทเกมระเบิดก็ยังเล่นได้ตัวนี้คือโกงโกงมากครับทุกคนเอาจริงๆโกงโกงโกง ผมบอกเลยว่าโกงครับใช้ได้ยาวๆเลยนะทุกคน ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับว่ามัน อาจจะทำแบบ ง่ายไหมก็ไม่ง่ายนะแต่ก็ไม่ค่อยยากนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็น มาแบบเปิดจากกล่องได้เนาะ เนี่ย หีบขุนพลนะครับเนี่ยเราสามารถเลือกตัวนี้ได้นะสุยจิ้งนะฮะ
รับหน้าที่ดูแลเจ้านาย
เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับก็เป็นตัวทองที่ตอบโจทย์พอสมควรเลยเนาะทุกคนก็
ผู้แข็งแกร่ง
สามารถหามาจับจองมาใช้สอยกันได้นะฮะ ตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับแต่ว่าทำขึ้นทองก็ได้ไม่ขึ้นทองก็ได้นะครับถ้าทรัพยากรเหลือก็ทำขึ้นทองเนาะทุกคน ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะฮะเนี่ย อุยซีนะครับทุกคนเป็นตัวที่สามารถเล่นได้ยาวๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่า1คือเขา มี skill ที่เป็นทางด้านแบบ debuff เนาะทุกคน สร้าง damage เวท 315% แก่ศัตรูแถวหลังตัวเดียวนะครับ แล้วก็ damage skill จะเพิ่ม 3 เอ้ยไม่ใช่เพิ่มดิ damage skill 30% จะแปลงเป็นเลือดรักษาเพื่อนร่วมทีมที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ ก็คือ มันจะไป heal นะฮะ ตัวนี้เขาจะไป heal ทางด้านของเพื่อนเราที่เลือดน้อยนะครับ 30% เนาะ heal แรงแรงอยู่นะ 30% นะครับ แล้วก็ จะมีตรงนี้นะฮะ นี่เห็นไหมขุนพลออกทัพนะครับ ลด damage เพิ่ม 20%นะครับ เปลี่ยน 30% ของ damage ตรงเนี่ยไปรักษาอันนี้อ่านไปแล้วเนาะ แต่ว่าที่เราจะได้มานะครับก็คือของบวก5เนาะเนี่ยก็คือขุนพลที่ออกทัพนะครับ ลด damage ลงอีก 20%เนาะเพราะว่าเราจะเพิ่มลด damage นะฮะ 20%เนาะ ต่อไปนะครับ เปลี่ยน 50%ของ damage จาก skill เป็นรักษาเพื่อนร่วมทีมตน 2 คนที่มีเลือดน้อยที่สุดนะครับ ถ้าเราเล่นทีม 3 นะฮะทุกคนก็ 50% นี่คือแบบ เยอะนะทุกคนเยอะมากนะ 2 คนนะครับ คือแบบ สุดๆ ผมบอกเลย เป็นตัว debuff ที่ดีนะ ขุนพลออกทัพ HP เพิ่ม 20%นะครับ หลังจากไล่ skill ไปจะฟื้นฟูโทสะ 2 แต้มให้ขุนพลนะขออภัยขุนพล โจกกนะครับ ที่มีพลังโจมตีสูงสุด ก็คือถ้าสมมุติเขา ออกไป skill นะฮะแล้วเราก็ไล่ skill ไปเนาะก็จะเพิ่มโทสะให้กับตัวซุยจิ้งแล้วได้เนาะเพราะว่าซุยจิ้งน่าจะเป็น damage ที่สูงสุดนะครับของทีมเนาะ แล้วก็หลังจากปล่อย skill นะครับจะเพิ่มโล่ดูดซับ damage ให้ขุนพลฝ่ายตนเองที่มีเลือดน้อยที่สุดในขณะนั้นโล่ดูดซับ damage เนี่ย damage ตรงจะได้ 30% ของ Max HP ของขุนพลที่ถูกปกป้อง ก็คือ เราจะได้โล่นะครับ โล่ให้ตัวที่เลือดน้อยนะฮะอย่างเช่นสมมุติว่า UC ผมเลือดล้านหนึ่งแล้วก็ซุยจิ้งเลือดล้านหนึ่งนะครับแต่ว่าบางทองผมมีเลือด500,000มันเหลือแค่500,000นะฮะ เราก็จะไปเพิ่มเลือดให้เนาะ ไปเพิ่มเลือดเอ้ยไม่ใช่ไปเพิ่มเลือดไปเพิ่มโล่นะครับโล่ป้องกันเนาะให้ 30% นะครับก็สมมุติว่ามีเลือดอยู่ 500,000นะครับก็ได้เพิ่มมาอีก 30% ก็ เพิ่มมาอีก 300,000เนาะถ้าเราเลือดล้านหนึ่งนะฮะก็จะเป็น 800,000นะครับทุกคนก็ถือว่าโกงพอสมควรเลยนะครับเป็นตัว debuff เนาะ เนี่ยหลังจากไล่ skill ฟื้นฟูโทสะของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด1แต้มนะครับอันนี้ก็เป็นวัวไม้เลื่อนม้าเนาะก็เป็น item เป็น สาตาของ ทาง UC นะครับก็เป็นตัว debuff นั่นเองนะฮะทุกคนก็สามารถนำมาใช้ร่วมกันกับในทีมได้นะครับเป็นตัว debuff ที่ดีดีมากๆเลยฮะทุกคนดีพอสมควรเลยนะครับเป็นตัวโกงเลยแหละถ้าเป็นตัวแดงนะฮะ ตัวส้มมันก็เพิ่มนะโทสะแต่ว่าตัวแดงมันจะค่อนข้างคุ้มกว่านะครับแล้วก็ไอตัวแดงนี้มันเล่นได้ยาวจริงๆนะครับตัว UC เนาะ ต่อไป ตัวนี้นะฮะขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับเป็นบังทองเนาะทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นทางด้าน debuff เหมือนกัน debuff อะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะทุกคนตัวนี้เดี๋ยวต้องขอบอกก่อนว่า skill เขาเป็นแถวหลังเนาะ เอ้ยแถวหน้าแถวหลังสร้าง damage เนี่ยเวทนะครับ 212% แก่ศัตรูที่เป็นแนวตรงนะครับและฟื้นฟูโทสะตนเอง1แต้มก็คือเขาจะเพิ่มโทสะให้ตนเอง1แต้มเนาะทุกคนแต่ว่าความสามารถพิเศษเขามันไม่ได้มีแค่นี้นะครับตัวนี้เป็นตัวเร่งโทสะเหมือนกันเนาะแล้วก็เป็นตัว debuff damage นะฮะ นี่นะครับ ร่าย skill มีโอกาส 30% นะครับไม่ใช้โทสะขุนพลที่ออกทัพนะครับจะโจมตีเพิ่ม 20% เนาะทุกคนนี่อันนี้คือตัวที่โกงพอสมควรเหมือนกันนะฮะ หลังจากร่าย skill นะครับฟื้นฟูโทสะแถวหลังของตนเองนะครับเนี่ยของฝ่ายเรานะครับ1แต้มเนาะแล้วก็ damage skill 30% แปลงเป็นเลือดให้เพื่อนร่วมทีมนะครับก็เป็น skill ที่คล้ายๆกันกับอุยซีแล้วเนาะทุกคนก็แปลงเป็นเลือดนะฮะแปลงเป็นเลือด อย่างเดียวเลย ต่อไปนะครับเนี่ยขุนพลออกทัพสร้าง damage เพิ่ม 20% นะครับขุนพลออกทัพลด damage เพิ่ม 12% เนาะทุกคนตรงคุ้มครอง10นะฮะ ต่อไปนะครับเนี่ยหลังจากการร่าย skill นะครับ damage ขุนพลทั้งหมดฝ่ายเรานะฮะเพิ่ม 4% เลยนะครับทุกคนโอกาสเพิ่ม cri อีก 4% นะครับสามารถทับซ้อนได้ต่อเนื่องจนกระทั่งสิ้นสุดการต่อสู้ก็คือ ถ้าเราสู้100รอบก็เพิ่ม 400% อ่ะทุกคนมันเพิ่มเรื่อยๆเนาะมันเพิ่มตามรอบเลยนะครับแต่มันรอบมันได้แค่20เนาะทุกคนมันเต็มแค่20นะฮะ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับที่เป็นของบางทองเนาะแล้วก็ ตรงนี้นะฮะเป็นอาวุธเนาะเป็นสาตานะครับก็จะเป็นขุนพลออกทัพทั้งหมดมีโอกาส เพิ่ม cri นะครับ cri เพิ่ม 20% นะครับโอ้โห ถือว่าเยอะเลยนะครับ 20% นี่แบบ ออกรัวๆออกถี่ๆได้เลยเนาะ ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ทางด้านของเป็นตัว support นะครับที่จะเอาไว้เล่นเนาะคู่ซุยจิ้งก็ได้นะครับคู่ได้หลายตัวเลยนะเอาไว้คู่ได้หลายตัวเนาะ ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านตัวทองอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ผม อยากจะแนะนำเนาะ จูกัดเกอร์นะฮะจูกัดเกอร์นะครับจูกัดเกอร์ได้รับการปกป้องจากวัวไม้เลื่อนมานะฮะก็เป็นตัว debuff เหมือนกันเนาะทุกคนตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มพวก damage skill ลด damage ให้ขุนพลจ๊กก๊กทุกตัวเนาะก็จะเป็นตัวเดียวกันกับอันนั้นแหละน่าจะเป็นลูกของอุยซีไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าเห็นมีวัวไม้เลื่อนมาเหมือนกันเนาะ เนี่ยหลังจากจบ turn กลุ่มนะครับจูกัดโก้เกอร์ <laughs> จะสละโทสะของตนเองนะครับเพื่อไปฟื้นฟูโทสะให้ขุนพลจกอื่นๆเนาะทุกคนก็เป็นตัวที่สมมุติมีโทสะก็ไปแบ่งให้เพื่อนใช้นะครับก็สามารถใช้ได้ skill ได้รัวๆเลยนะทุกคน อันนี้ อันที่2นี่ก็เหมือนเดิมนะครับนิพพาน2เป็นโทสะ3เพิ่มขึ้นเนาะ นิพพาน3นะครับก็เมื่อโดนเอฟเฟกต์ตรงใดๆนะครับจากอสูรเทพเนาะทุกคนจะฟื้นฟูโทสะของตนเอง1แต้มนะครับพร้อมทั้งเพิ่มโล่ดูดซับ damage เทียบเท่า 16% ของ HP จูกัดเก้เนาะ ก็ตัวนี้นะครับเกิดได้สูงสุด2 turn เนาะไอตัวโล่นี้นะฮะก็เป็นถ้าทำเลือดให้ตัวนี้เยอะๆก็มันจะไปทำโล่ให้เพื่อนนะครับเป็นโล่เลือดเนาะก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันฮะ นิพพาน4นะครับ HP ทั้งหมดเพิ่ม 20% นะครับแล้วก็โจมตีทั้งหมดเพิ่ม12เนาะโอเค ต่อไปครับภาวนา5ก็คือนิพพาน5นั่นเองเนาะหลังจากขุนพลจ๊กก๊กคนอื่นนะครับฝ่ายตนเองปล่อย skill จูกัดเกอร์จะฟื้นฟูโทสะทันที1แต้มเนาะแล้วก็จะเกิดผลได้สูงสุด turn ละ2ครั้งนะครับก็เป็นการรีโทสะเร็วมากนะฮะก็คือ รีมาให้ตัวเองรีมาให้ตัวเองรีมาให้ตัวเองพอจบรอบก็ไปแบ่งให้เพื่อนนะครับแล้วเพื่อนก็ใช้ skill ได้รัวๆเลยเนาะอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้ว turn หนึ่งเกิดได้4รอบนะครับ ต่อไปนะครับนิพพาน6นะครับเมื่อได้รับเอฟเฟกต์ฟื้นฟูโทสะนะครับที่เกิดจากตนเองจะพ่วงเอฟเฟกต์เกราะป้องกันเทียบเท่า HP 5% นะครับก็เกิดสูงสุด6รอบนะฮะ ก็เป็นอะไรที่เกรียนนะครับเป็นตัว support ที่แบบทั้งเพิ่มโล่เพิ่มโทสะแล้วก็แบบ คือยังไงอ่ะ เหมือนเป็นตัวรับเท้าได้ด้วยนะเพราะว่าต้องใส่เลือดใส่อะไรให้มันเยอะๆนะครับก็เอาไปไว้หน้าไปไว้อะไรได้เนาะ ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะครับแล้วก็เพิ่ม damage เพิ่มเลือดด้วย ต่อไปนะครับ วัวกลแสนรู้นะครับฟื้นฟูโทสะของตนเอง turn ละ1แต้มนะครับเมื่อติดเอฟเฟกต์มึนงงกระเด็นคมหรือว่าพิษเผาไหม้นะครับสามารถลดโทสะ2แต้มเพื่อลบล้างได้เนาะทุกคนก็เป็นตัวที่ไม่ติดสถานะใดๆเลยนะครับถ้าเรามีโทสะเนาะแต่ต้องเป็นสัตตาบวก25เนาะทุกคนก็ มีประมาณนี้นะครับที่เป็นตัว support เนาะต่อไปก็จะเป็นตัว damage อีก2ตัวนะครับที่เราจะมาแนะนำเนาะทุกคนแต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ได้แนะนำละเอียดมากนะครับไม่ได้แนะนำยาวเนาะทุกคนเพราะว่า ตัวทางด้านของขุนพลนั้นทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวสีส้มนะครับ สามารถทำขึ้นสีทองไปเล่นได้เนาะแต่ตัวจูร่งนั้นเดี๋ยวผมจะไปรีวิวใน ID ผมแล้วกันเนาะเพราะว่าผมจะลองทำดูไม่รู้ว่าจะสุดได้ขนาดไหนนะครับสำหรับสายฟรีเนาะ ก็เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับว่าจะไหวไหม ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกวนอูเนาะทุกคนกวนอูก็ความสามารถพิเศษของเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับการติดคลิอะไรอย่างนี้นะฮะจะเป็นตัวตีคล้ายๆกำเหลงนะครับก็สามารถใส่ถุงพวกถุงม้าถุงอะไรได้เนาะเอ๊ะถุงม้าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใส่ได้ไหมนะแต่ว่าตัวเป็นตัวไหลตัวอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เป็นกวนอูนะครับที่สามารถ นำไปลองเล่นได้เนาะทำตัวทองตัวอะไรก็ได้นะครับเนี่ยหลังจากสังหารนะครับก็จะเพิ่ม โจมตีเนาะเนี่ย critical แน่นอนอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเห็นไหมต่อสู้รอบแรกนะครับก็จะเป็นคีแน่นอนเหมือนกันเนาะทุกคนก็ skill ครั้งแรกก็จะคีเลยนะฮะ แล้วก็ skill สร้าง damage เพิ่ม 25% นะครับตอนบวก8เนาะบวก10สังหารเพิ่มโทสะแล้วก็คีแน่นอนนะฮะ12นะครับหลังจากไล่ skill เพิ่มโจมตีทั่วไปอีก1ครั้งเนาะทุกคนก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์นะครับทุกคนแล้วก็เพิ่มโทสะนะครับจากเงามังกรเขียวเมื่อฆ่าได้เนาะทุกคนก็เป็นตัวที่ฆ่าได้แล้วจะได้ทั้งโทสะแล้วก็ได้ทั้งโจมตีเพิ่มนะครับสามารถทำเป็นตัวทองเล่นได้ยาวๆเลยเนาะสำหรับสายฟรีนะฮะก็ไม่เปลืองทรัพยากรเลยเนาะแต่ว่าเตี้ยวหุยนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสามารถเล่นได้ไกลขนาดไหนเนาะแต่ว่ามันก็เล่นได้เหมือนกันครับแต่ว่าถ้าให้เลือกเล่นนะครับผมไปเล่น พวกฮองตงพวก กวนอูดีกว่าเนาะ ต่อไปนะครับก็พูดไปเมื่อกี้นะเป็นพระเอกของเราเลยนะครับเป็นฮองตงเนาะทุกคนฮองตงก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีมากครับค่อนข้างดีเลยแหละ เนี่ยเห็นไหมหลังจากการโจมตีแบบเป็น skill นะครับไล่ skill ไปก็จะเพิ่มโจมตี1ครั้งเนาะไม่ฟื้นฟูโทสะนะครับแต่ ไอตัวฮองตงนั้นข้อดีของเขาก็คือเวลาเขาไปยิงนะครับเขาจะเพิ่มเลือดให้ตัวเองแล้วเนาะทุกคนเนี่ยเห็นไหมโจมตีทั่วไปทั้งหมด cri และ hit แน่นอนนะครับและเพิ่ม damage cri อีก 12% นะครับเมื่อทะลวง 12 เนาะ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูทะลวง 10 เราอ่านข้ามนะครับเนี่ยหลังจากการโจมตีทั่วไปนะครับโจมตีทั่วไป1ครั้งนะครับที่ไม่ฟื้นโทสะเนาะเขาจะเพิ่มอีกรอบหนึ่งนะฮะ ถ้าโจมตีทั่วไปแล้วเขาก็จะโจมตีทั่วไปต่อนะครับทุกคน ก็แบบยิงจุดๆๆๆสไลด์ยิงอ่ะแล้วก็แบบ คือเขายิงแล้วเพิ่มเลือดนะครับเป็นตัวที่ทำขึ้นตัวทองโกงโกงมากอันนี้โกงโกงจริงใครเล่นสายฟรีก็เล่นได้ไกลไกลมากนะครับอันนี้ก็ไกลยันแบบ รอบแบบยังไงอ่ะแบบโทรศัพท์ระเบิดก็ยังได้เลยนะทุกคนเล่นไปยาวๆบริษัทระเบิดโทรศัพท์ระเบิดก็ยังเล่นได้อยู่นะครับเป็นตัวที่โกงแต่โทรศัพท์ระเบิดไม่น่าจะเล่นได้เนาะ ผมก็พูดเวอร์นะครับแต่ว่าเล่นได้ยาวจริงๆอันนี้ หลักๆก็จะมีประมาณนี้เนาะถ้าเป็นตัว damage นะครับก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วเนาะที่เราจะมาพูดถึงกันนะฮะก็คือม้าเฉียวนั่นเองนะครับม้าเฉียวเขาดียังไงเนาะทุกคนก็เป็นตัว sup เหมือนกันเนาะเกี่ยวกับโล่นะครับแต่ว่าจะเป็นให้แถวหน้าแถวอะไรมากกว่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ถึกพอสมควรเนาะทุกคน เห็นไหม นะหลังจากการไล่ skill เพิ่มเติมลด damage ให้แถวหน้านะครับเนี่ยเป็นเวลาอะไรเนี่ยต่อเนื่องเพิ่ม2รอบนะครับก็ ถือว่าโกงเนาะตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ใช้ได้ถึงขั้นเหลืองเหมือนกันนะครับเพราะผมก็ คิดว่ามันก็มีประโยชน์นะทุกคนมันเป็นตัวที่เล่นได้ยาวเหมือนกันเนาะเนี่ยหลังจากปล่อย skill เพิ่มลด damage 1อันให้ขุนพลฝ่ายตนเองนะครับทำเปอร์เซ็นต์ลดเนี่ยลด damage ฝ่ายตรงข้ามเนาะ ก็เป็นตัวที่เอาไว้ support นะครับแล้วก็ได้รับการรักษาเพิ่ม 50% ก็เป็นตัวที่เอาไว้ยืนแทงได้เนาะทุกคนเป็นตัวยืนแทงแบบรับ damage แบบเป็นกระสอบทรายได้ดีนะครับตัวนี้ก็แถมเอาไปคู่ฮองตงก็ได้ด้วยเนาะเพราะว่ามันเป็น skill ผสานนะครับทำให้ฮองตงยิงแรงขึ้นอีกเนาะทุกคน ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้เนาะว่าเอ้ยฮองตงไม่ได้ยิงแรงเป็นม้าเฉียวที่จะแรงขึ้นนะ <laughs> แรงขึ้น 20% เลยนะทุกคนก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับก็ 20% เนาะแต่ว่า ก็ถามว่ามีประโยชน์มากไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าถ้าเล่นทีม4เนี่ยเอามาเล่นได้นะครับตัวนี้ ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรีวิวกันให้ดูเลยเนาะก็หลังจากที่เราได้พูดกันไปเป็นระยะเวลานานมากๆแล้วเนาะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวสัก 4-5 คนแล้วกันเนาะ โอเค ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขอไล่ตีตั้งแต่อันดับ10ขึ้นมาเลยเนาะ โอเคนะครับ ขอลอง มันจะเร็วไปไหม อ่ะมันช้าเกินไปเปล่า คูณ3นี่กำลังพอดีไหม คูณ4แล้วกัน ทำไมมันช้าจังอ่ะคูณ5แล้วกัน เฮ้ย คูณ6คูณ7โอเค เนี่ยดูดิปะครับ ดูดิปะครับโคตรแรงเลยนะเนี่ยแล้วเขาก็ออกไปตีต่อแบบบ้าคลั่งนะครับดูดิ ดูดิ ดูดิ เนี่ย ตีไม่พักเลยนะครับก็โกงนะฮะโกงใช้ได้เลยนะทุกคน ผมว่าตอบโจทย์เลยแหละความโกงเขาเนาะ ต่อไปนะฮะคุณบักกี้นะครับก็เป็นตัวที่เรารีวิวไปตัวที่แล้วเนาะ โอเค นี่ แทบตัวอื่นแทบยังไม่ได้บัฟเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยล้มเป็นผักเป็นปลาเลยนะครับหนวดปลาหมึกเนาะ โกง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 จริงๆโกงโกง โอเค ตีอันนี้อันดับ7นะครับเอ้ยอันดับ8เนาะ เนี่ยอันนี้คนนี้ถึกนะผมลองตีมาแล้วรอบหนึ่ง นี่ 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 นี่เห็นไหมยืนรับ damage ได้นานนะเห็นไหมม้าเขียวแค่สีแดงเองนะถ้าเป็นสีทองนี่แบบไม่อยากจะคิดสภาพ คือน่าจะถึกมาก โอเคนะครับก็ ทีมเราหายไปแล้วนะฮะเห็นไหมเราโดนไม่หยุดนะครับแต่ว่าเรามิดรัวๆเลยนะก็ถือว่าโชคดีไปเนาะ โอเค แต่ปกติก็รอบเดียวเหมือนกันนะครับถ้าเขาไม่มิดนะครับก็คือจบ damage ได้เลยเนาะ เห็นไหมกวนอูเขามิดบ่อยนะ กวนอูค่อนข้างจะมิดบ่อยนะครับฝั่งนู้น โอเคถ้าฆ่าม้าได้นี่คือ หวานหวานหมูเลยนะ เอไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา <laughs> ทำไมฮิวแรงยังเหลือเลือดนะ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ผมลองไม่ใช่แบบนี้นะ <laughs> โอเค เนี่ยเขามิดบ่อยจังอะ ตุ้ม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  ตุ้ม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 หน้าต่อนี่ตุ้ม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 ปึ๊บ เป็นไง ฟึบไม่ตายต้องอย่างนี้สิเห็นไหมทีนี้ก็ปึ๊บเนี่ยได้ debuff มาปึ๊บ นี่ได้ debuff มาครับทีนี้ รอดูโคตรปีศาจมาแล้วนี่ต้องแบบนี้ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยโคตรปีศาจเนี่ยโคตรปีศาจนะครับ เนี่ยเอามิดโอ้โห มันอยู่ที่คนเล่นแล้วนะผมว่ามันอยู่ที่ดวงผมนะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับตัวนะตัวโกงมากเลยนะเอาจริงๆ เนี่ยดูดิมิดอีกแล้วอันนี้น่าจะเกี่ยวกับผมแล้วแหละไม่น่าจะเกี่ยวกับ ไม่น่าจะเกี่ยวกับของนะครับขออนุญาตอีกรอบนึงเนาะไม่ไหวนะฮะตอนนี้ หัวร้อนมากเลยนะครับ ไม่ได้นะฮะต้องชนะโชว์คนดูนะครับเราจะแพ้ไม่ได้นี่ โชว์ใหม่ นี่ นี่ ตุ้ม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 นี่หนวดปลาทาโร่นะทุกคน โอเค มาเอาใหม่กันโอ้โห ขอ debuff ก่อนไม่ได้หรือไง ต่อไป นี่ลุยกันต่อยาวๆ เนี่ยมิดแล้วเรามิดมั่งอะดูดิ แต่ว่าเลือดเขาเด้งแรงมากเลยนะ โอ้โห มิดอะไรกันนักกันหนาเนี่ย หัวจะปวด น้องมิ้นเขาจะด่าผมไหมเนี่ย ผมทำอันดับเขาตกหรือเปล่าเนี่ย ก็ยังอยู่7อยู่เลยเนี่ยแต่เมื่อกี้ผมสู้ได้จริงๆนะ <laughs> ทำไมรอบนี้สู้ไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> ทุกคนผมคาใจว่ะเดี๋ยวผมขออีกรอบนึงแล้วกัน คาใจจริงๆนะ ดูดิมิด <laughs> มิดอีกแล้ว โอ้โห มิดเกินปุยมุยอ่ะ โอ้โห โอ้โห อุ้ย what โอเคทุกคนก็ ไม่ตีละไปตีคนอื่นดีกว่า <laughs> เทพบูกวนอูนี่ใช่ย่อยนะเนี่ย แรงเหมือนกันเนาะ มิดบ่อยจังเลยเทพบูเนี่ย โอ้โห
สาวงามหอมหวน
กำจัดโล่
บัวไม้เลื่อนไม้
โอเค โหเทพอูเอ้ยเทพอูเทพบูเทพบูนี่รุนแรงเหมือนกันนะ อือหือ ของมีแต่คนของแน่นๆนะครับเซิร์ฟนี้ เดือดๆทั้งนั้นเลยเนาะ อือหือ เทพบูเดี๋ยวขออนุญาตส่องของแป๊บนึงนะฮะ โอ้โหอันดับหนึ่งยิ่งเวอร์โอ้โหโอ้โห ยิ่งเวอร์ สุดยอดมากครับอือหือ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็จะมีรีวิวประมาณเท่านี้แหละทุกคนเดี๋ยวขออีกรอบนึงก่อนปิดคลิป ไม่ได้ ต้องได้โชว์สักรอบอ่ะโอ้โห จริงๆ ผมชนะตั้งหลายรอบนะแต่ทำไมมาอัดคลิปแล้วมิดรัวๆเดี๋ยวดูดิ โอ้โห เกินไปเปล่า เออมันต้องแบบนี้ดิโอ้ นี่มันต้องแบบนี้ชนะชัวร์ ชนะชัวร์แบบนี้ชนะครับแบบนี้ บอกเลย ได้ปิดคลิปได้ปิดคลิปแน่นอนรอบนี้ได้ปิดคลิป นี่ เออไปปิดคลิปเลย What?
What the fuck แพ้ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะ ก็จะมีประมาณเท่านี้แล้วทุกคน ก็ถ้าหากใครชอบนะครับ ผมก็ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน ก็ถ้าหากคลิปนี้ผิดพลาดแต่ประการใดหรือยังใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ